Legender สีสดใสไมล์นิดเดียว ไปดูในคลิป ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับ ตัวต่อตัวของเจ้า Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ไมล์น้อยมากนะครับ ไม่ถึง สามหมื่น โลนะครับ คันนี้น้อยจริงๆค่ะ ความแตกต่างของเจ้า Legender นะครับโฉมใหม่ตัวใหม่คันนี้เนี่ยสีสดใส ขับไปไหนก็ไม่เหมือนใครนะครับ เนี่ยผมชอบมากเลยนะ ตาแบบนี้นะเขาทำ daylight เนี่ยนะม้วนม้วนม้วนอย่างเงี้ยดูเป็นแบบมีมิติสวยใสดีนะแล้วไฟคันนี้เนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยไมล์สามหมื่นเนี่ยรถไมล์น้อยๆเนี่ยดูง่ายๆมากๆเลยนะปูนของกันชนอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีรอยเลยนะครับนะเนี่ยอย่างเนี้ยเราไม่ได้เก็บอะไรให้เพราะว่ามันเดิมๆจริงนะครับ เรียบร้อยนะครับรถเกียร์หักไม่มีนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ไปดูด้านข้างล้อกันหน่อยครับล้อของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นล้อลายใหม่ของ Legender แล้วนะครับล้อของเขานะครับเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ยางบ้างยังหนาๆนะครับ ให้ยางดันหลบมานะครับอันคงกันโคลนนะครับเนี่ยติดเสริมมาให้เรียบร้อยนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่นี่ชายบันไดอะไรต่างๆเนี่ยสวยแล้วก็รุ่นนี้เป็น Smart Entry เจ้าของเดิมนะครับใส่ตัวกันรอยนะครับ ใส่มาให้นะครับ ตัวนี้ถ้าไม่ชอบก็ถอดได้ และความพิเศษของรถ Legender เนี่ยนะฮะกล้องมองข้างของเขานะครับ ซ่อนได้เนี่ยเหมือนสไตล์รถยุโรปนะเวลาเข้านะครับ ด้านข้างจอดฟุตบาทอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าง่ายมากๆนะครับ เจ้าของเก่านะครับ ติดตัวกันสาดนะครับบังลมตัวนี้มาให้ด้วย แล้วก็หลังเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นหลังคาสีดำนะครับไม่ได้ติดสติกเกอร์นะไม่ติดสติกเกอร์นะตอนนี้ออกศูนย์เนี่ยจะเพิ่มราคาอีกประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ หลังเนี่ยจะมีอ่าตัวนี้เสริมไฟไฟนะครับ ไฟจะเป็นดวงที่สามตรงนี้สวยมากๆนะครับ Legender นะครับโลโก้ Legender แท้ๆนะครับโลโก้ Fortuner ดำนะครับมีแผ่นกันรอยให้นะครับ หลังฝาท้ายนะครับเป็นปุ่มสัมผัสแบบเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ใช้งานง่ายนะครับ Fortuner เนี่ยนะครับรถเนี่ยเป็นรถที่ดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับ ไฟนะครับซ้ายขวานะครับเป็นเอ่อ แอล อี ดี แล้วนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับหมุดหมดอะไรต่างๆคันนี้เดิมมากสติ๊กเกอร์นะครับมาดูภายในกันหน่อยนะฮะภายในของเขาเนี่ยนะฮะสามารถพับได้นะครับเนี่ยยกแบบนี้ได้เลยนะครับ ยกแล้วก็เอาไปขลุมนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ สามารถพับได้สองข้างนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ คือผู้หญิงตัวเล็กก็สามารถที่จะพับได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาดึงขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ใช้แรงนะครับ เพราะว่ามันมีเหมือนสปริงอ่ะพูดง่ายๆนะฮะเห็นไหมไม่ได้ใช้แรงเลยนะครับ เพราะผู้หญิงตัวเล็กหรือว่าคุณแม่นะครับที่ต้องการใช้พื้นที่เวลาจะยกของก็ไม่ต้องพึ่งพาสามีนะครับ สามารถทำเองได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้ไฟส่องสว่างด้านหลังนี้ให้ด้วยนะเวลาที่กลางคืนเนี่ยยกของใส่ของเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะฮะใช้งานง่ายด้านหลังมีแอร์คู่หลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรง คนนั่งนะครับก็มีแอร์ให้นะครับเนี่ยฮะผนังฝ้านะครับ ภายในก็เป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างรอบคันกันหน่อยครับ มาดูมาดูนี่กันก่อนความพิเศษของเขานี่เห็นป่ะไมล์น้อยนะไมล์น้อย สองหมื่น กว่ากิโลนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยการทำเครื่องเสียงอะไรเนี่ยเขาเอาใจแบบคนไทยมากนะฮะดูนะฮะวางลำโพงลำโพงเนี่ยเหมือนการแต่งเครื่องเสียงเลยนะครับแล้วก็ได้ภายในนะครับที่มีสีดำเนี่ยทำให้เรียบหรูนะครับแล้วก็เป็นโทนนะเบาะของเขาจะเป็นแดงตัดสีดำนะครับได้นะครับเย็บสีแดงโลโก้ Fortuner ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่โลโก้อย่างเดียวนะกดเข้าไปเนี่ยนะฮะสามารถเป็นเก๊ะนะครับใส่ของเล็กๆแล้วก็ให้ตรงนี้มาด้วยญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกแบบนะเวลาเขาออกแบบเนี่ยเขาใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากและที่สำคัญคันนี้เนี่ยเนี่ยให้ดูเห็นไหมผสมภาษีต่อให้เรียบร้อยนะต่อให้หมดแล้วนะครับถึงปีหกแปดนะใช้กันยาวๆนะครับแอร์เย็นมากๆจอสัมผัสไม่มีรอยเลยนะจอสัมผัสเนี่ยนะฮะเปิดขึ้นวิทยุไทยอะไรต่างๆใช้งานง่ายเห็นไหมสัมผัสสัมผัสไม่มีปุ่มอะไรแล้วก็จอเนี่ยใหญ่มากๆนะจอใหญ่มากสามารถต่อนะครับเชื่อมต่อนู่นนี่นั่นจะใส่เพลงอะไรได้ช่องอะไรมีต่อโอ้ยเยอะแยะผมบรรยายทั้งวันก็ไม่น่าจะหมดนะเนี่ยดูดิเนี่ยมีบอกวันท่งวันที่ต่อโทรศัพท์แอปเอิร์ฟอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้สัมผัสได้หมดเลยนะต่อรูปพงรูปภาพนะเจ้าของเก่ามีใส่รูปอะไรไว้บ้างหรือเปล่าก็ไม่มีนะเผื่อมีรูปหลุดขึ้นมาแง่วแหละนะมี วี อาร์ มีการต่อบลูทงบลูทูธอะไรได้โอ้โหหรูหรามาเห่าเนี่ยช่องแอร์กว้างๆลม flow flow นะอากาศบ้านเราเนี่ยมันร้อนเนี่ยญี่ปุ่นเขาออกแบบนะกว้างๆ flow flow ในลายไม้ลายไม้เนี่ยเป็นแบบดำๆอย่างนี้นะสวยช่องวางแก้วอะไรต่างๆหรูหรามากนี่โหมดปรับโหมด eco ขับแบบไหนได้นะครับอยากสนุก four เนี่ยเขาเรียกว่าตัวนี้ไม่ใช่ขับ four ไม่ใช่ขับสี่แต่ว่าเปิดแบบลื่นไถลเวลาขึ้นขงขึ้นเขาเนี่ยบางคนชอบความเร้าใจนะจะเปิดจะปิดเนี่ยโหมดกันลื่นได้นะครับแล้วก็มี power mode ในการเวลาสมมติว่าจะขึ้นเขาใช้แรงเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากไม่จำเป็นจะต้องขับสี่ก็ได้ตัวนี้นะตอบโจทย์นะครับเกียร์มี paddle shift มาให้ด้วยนะครับเกียร์มี paddle shift มาให้เบาะที่สำคัญเนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะสองข้าง passenger กับข้างคนขับนะ passenger เนี่ยเขาเรียกว่าคนนั่งเนี่ยผู้ว่าผู้โดยสารนะมีฝั่งคนนั่งด้วยแล้วเบาะอันนี้ยังตึงๆอยู่เนี่ยเห็นไหมหนังเนี่ยจะตึงๆเนี่ยเห็นป่ะรถไมล์น้อยเนี่ยหนังตึงๆไม่มีการซ่อมหนังไม่มีการทำอะไรหนังเห็นป่ะสวยนะคันนี้แอปพรูฟรถสภาพ เก้าสิบแปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปดูห้องเครื่องกันหน่อย อย่างที่บอกนะ รถคันนี้เป็นรถเกรด A บวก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 นะนี่มาดูนี่แผ่นเพจของเขาเนี่ยนะปีผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด นะไม่มีมั่วเนี่ยรถเนี่ยแท้ๆเลยแบตเตอรี่อะไรใหม่ๆ เครื่องยนต์ดีเซล รุ่นนี้เนี่ยไม่ต้องบรรยายกันเยอะหรอก เพราะอย่างที่บอกไปนะ รุ่นนี้เครื่อง standard และเงียบฉี่เลย ใหม่เอี่ยมนะ ได้ฝา โช้คด้วยเป็นแบบเปิดโช้คไม่ต้องเอามือมาค้ำมาโยกให้เรียบร้อยนะน็อตเนิร์ดอะไรนี่ไม่ขยับสวยทุกอย่าง เครื่องเงียบเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะ ไม่ต้องห่วง เป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า Legender สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้เลขไมล์ไม่ถึง สามหมื่น โลด้วย ถ้าชอบนะอยู่จังหวัดไหนดูคลิปผมเรียบร้อยแล้วถ้ามั่นใจที่ AB Premium Motor นะทั่วประเทศวันนี้โปรโมชั่นคันนี้เนี่ยส่งฟรีเลยนะ จัดไฟแนนซ์ที่ไหนนั่นได้หมดเลย ราคาพิเศษนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์เลขไมล์ไม่ถึง สามหมื่น ดีนะ เอาไป หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อย่าไปบอกใครนะว่าขายราคานี้เดี๋ยวเพื่อนว่าเอาว่ามันถูกมากๆเลย